ใครกำลังมองหารถเล็กขับสนุกประหยัดนะ แต่ต้องปีใหม่ไมล์น้อยคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านนะครับ คันนี้คือ Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง GL ปี ยี่สิบสอง ครับ ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นรถบ้านมือเดียวครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้จะพาไปดูสภาพจริงก่อนล้างก่อนปรับสภาพนะครับ เดินให้ดูทุกมุมเลย ตั้งแต่หน้ารถภายในห้องเครื่องนะครับผมด้านท้ายไปจนถึงห้องเครื่องนะครับผม ใครที่ถามหา Swift ไว้เลยบอกเลยว่ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไปไวแน่นอนครับ ถ้าอยากรู้ว่าสภาพจริงเป็นแบบไหนคุ้มแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับคลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถเล็กขับสนุกประหยัดนะแต่ว่าได้สภาพดีต้องคันนี้เลยนะครับบอกเลยว่าห้ามเลื่อนผ่านนะครับผมรถที่อยู่ตรงหน้าผมคันนี้คือ Suzuki Swift นะ หนึ่งจุดสอง GL นะปี ยี่สิบสอง สีขาวครับผมไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ได้นะผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวครับเข้ามาใหม่นะเพิ่งมาถึงที่ร้านมาเมื่อวานนี้นี่เองนะฮะวันนี้ผมจะพาชมแบบสภาพจริงก่อนล้างก่อนปรับสภาพ ให้ได้ดูแบบทุกมุมแบบตรงไปตรงมารับรองครับคลิปนี้นะฮะคุณได้คำตอบแน่นอนครับคันนี้รับประกันเลยโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะโครงสร้างบอดี้เครื่องเนี่ยทุกอย่างนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แต่ว่าอาจจะมีริ้วรอยด้านนอกนิดนึงนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ผมจะพาไปดูสภาพจริงแรกรับว่าสภาพเป็นแบบไหนกันเลยนะครับมาดูกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับป้ายทะเบียนเนี่ยที่เป็นจังหวัดเชียงรายตรงนี้เดี๋ยวเพชรยนต์ของเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะไฟหน้าเนี่ยยังใสอยู่เลยนะครับนี่โคมไฟเดิมนะครับผม นะอาจจะมีร่องรอยเนี่ยที่เขาขีดขีดไว้เนี่ย นะบางทีเขาจะทำตำหนิไว้ว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงมันจะเป็นพวกรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะในส่วนของตัวด้านหน้านะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติรถต่างจังหวัดเนี่ยมักจะเจอประจำพวกสะเก็ดหินนะครับเพราะว่าเวลาเขาวิ่งแบบทางมันมีลูกลานนะมันจะโดนสะเก็ดหินต่างๆพวกนี้นะครับผมนะแต่โดยรวมสภาพทุกอย่างสภาพสมบูรณ์มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกเนี่ยของเขามีให้ครบเลยนะครับ ตัวผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันนะฮะยังสวยนะฮะอันนี้เป็นแค่รอยคราบสกปรกเท่านั้นนะครับผมกระจกด้านหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่ซูซูกินะครับผมนะฮะแล้วก็คันนี้ผ่านการรับรองการตรวจสภาพจากบริษัท Apple มาแล้วนะครับนี่นะฮะได้ห้าดาวนะตรงนี้อย่างที่บอกไปนะผิวพรรณด้านนอกนะฮะที่เป็นสี่ดาวเพราะว่าผมต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมแต่ว่าโครงสร้างหลักของตัวรถเนี่ยห้าดาวเครื่องยนต์ห้าดาวนะฮะเนี่ยฮะตรวจสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกไว้เลยว่าคันนี้สภาพดีจริงนะครับแต่ว่าอาจจะมีร่องรอยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บงานนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้ได้ดูสภาพจริงสภาพแรกรับนะครับใครที่สนใจรีบนะฮะรีบเลยนะครับเพราะว่ามีคันเดียวใครรออยู่รีบเลยนะครับสำหรับตัว Suzuki Swift แบบนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับผมนะฮะโดยรวมสภาพดีมากนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานภายนอกเล็กน้อยเท่านั้นครับผมเนี่ยพวกนี้ก็ได้เป็นล้อเดิมโรงงานขอบสิบห้านิ้วนะครับผม นะฮะขอบยังสนิทแบบนี้นะครับยังไม่ได้เคยแกะซ่อมแต่ว่าตรงนี้มีรอยนิดนึงรอยย่นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เก็บงานมีไฟเลี้ยวด้านแก้มนะครับ นะครับผมถือว่าสภาพสวยนะครับผมกุญแจเป็น keyless นะฮะตรงที่วงไว้เนี่ยมันจะมีพวกรอยสะเก็ดหินอะไรเงี้ยเขาจะไป คิว ซี คือมันมาเมื่อวานแต่ว่าทางทีมงานเพจของเรา คิว ซี ไปเมื่อวานก็จะเขาจะจะติ๊กไว้นะฮะพวกนี้มันสามารถลบได้นะไม่ใช่เป็นรอยที่โดนมานะครับเป็นรอยที่ลบได้นะครับนะพวกนี้เดี๋ยวมีการล้างขัดสีทำสีเพิ่มเติมให้ทีหนึ่งนะครับ นี่คือสภาพแรกรับอาจจะมีฝุ่นๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมรีบไปตรงไปตรงมาอยากให้เห็นสภาพจริงๆนะฮะว่าสภาพรถแรกรับเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยโดยรวมสภาพดีเบาะเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะอันนี้เป็นเบาะเดิมนะเป็นเบาะผ้าเดิมนะข้อดีคือไม่อมความร้อนด้วยนะฮะเครื่องยนต์ของ Swift เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะความทนทานนะฮะความทนทานนะฮะช่วง ถ้าเทียบกับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ของรุ่นอื่นๆผมบอกได้เลยว่า Swift เนี่ยน่าถือว่าดีมากนะฮะถือว่าดีมากไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกด้วยนะครับผมนะฮะเนี่ยสภาพตัวรถเดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไปกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับ ซอกด้านแก้มน็อตไม่มีขยับโครงสร้างเนี่ยห้าดาวนะโครงสร้างตัวรถเนี่ยสำคัญสุดว่าถ้าเกิดมีการชนเข้าถึงโครงสร้างเนี่ยอันนี้คือที่ร้านไม่เอาเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าเรื่องด้านนอกเนี่ยสามารถเก็บงานได้อันนี้เดิมๆเลยนะครับแป้นเบรกคันเร่งไม่ช้ำมี push start นะครับ auto stop start ระบบการลื่นไถลไฟตัดหมอกมีให้ครบนะฮะพวงมาลัยสวยนะฮะหนังไม่ลอกครับผมเป็น multi เป็น multifunction นะปรับระบบเครื่องเสียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทหน่อยนะฮะคันนี้ได้ push start ด้วยนะครับอ่า เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง นะประหยัดน้ำมันครับนะฮะไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับไมล์น้อยด้วยนะครับนี่ช่องแอร์เป็นแบบกลมทรงสปอร์ตแบบนี้เลย นะตกแต่งด้วยสีครีมสวยงามนะฮะนี่วัสดุทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับนะวิทยุเดิมโรงงานครับผมมาพร้อมแอร์อัตโนมัติดิจิตอลแบบนี้ปรับออโต้ได้นะฮะเกียร์อัตโนมัตินะครับนี่ถุงเกียร์สภาพสวย หนังไม่มีลอกนะครับภายในสภาพดีมาก คันนี้ก็สวยเลยนะตรงเพดานคือไม่มีรอยเจิมรอยสักยันต์มานะครับ แผงประตูก็สภาพเดิมๆจากโรงงาน เครื่องยนต์ก็ปกติครับนะฮะสตาร์ทปกติเลย เนี่ยพวกนี้พลาสติกก็ไม่ได้ลอกออกเลยนะเนี่ยนี่คือสภาพสวยมาก นะฮะซอกเดิมๆแห้งๆ scuff plate นะฮะเดิมโรงงานเลยสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมเครื่องเขาดีมากนะคือต้องบอกเลยผมลองขับขนาดเครื่องจุดสองเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยถือว่า Swift เครื่องเขาดีมากนะฮะต้องบอกได้ว่าเครื่องดีมากจริง นะครับผมนะฮะด้านท้ายมือเปิดประตูเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้เลย นะฮะห้องโดยสารก็ถือว่านั่งได้อยู่นะอาจจะไม่ได้กว้างขวางเพราะว่ารถมันเป็นสไตล์แบบประหยัดน้ำมันแล้วก็ขนาดเล็กใช้งานแบบคล่องตัวนะครับ มีพรมแบบ diamond cut มาให้นะครับนี่ เจ้าของเดิมติดในส่วนของ scuff plate ตรงนี้มาให้ นะเพดานตัวรถสวยครับผมแผงประตูเดิมสภาพไม่โทรมไม่ช้ำเลย ฟอนต์เดิมโรงงานนะครับประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยน มาร์กแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบครับไม่ได้มีรอยขยับหรือว่ารอยแกะซ่อมนะฮะหรือว่าไปขับผ่านอุบัติเหตุหนักมานะครับ แต่ว่าที่ขีดไว้ต้องย้ำอีกทีนึงนะว่าเป็นจุดที่เขาต้องกลับต้องมาเก็บงานสีอีกทีนึงนะแต่ว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมแล้วก็ช่วงล่างเครื่องยนต์นะฮะสภาพดีมากต้องบอกได้เลยว่าสภาพดีมากนะครับผม ไฟเบรกด้านหลังนะฮะสภาพสวย โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนะฮะ มีในส่วนของตัว กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้นะครับแล้วก็เป็นกระจก part เดิมโรงงานรอบคันเช็คแล้วก่อนจะรีวิวนะครับตัวนี้เสาอากาศ shark fin นะฮะเจ้าของเดิมเขาไปติดตั้งเพิ่มมานะอันนี้ไม่ใช่สเปคเดิม นะสำหรับด้านท้ายก็จุดเด่นเลยนะนี่นะฮะสำหรับรถสไตล์นี้ก็ กว้างขวางครับพื้นที่เก็บของนะครับกระเป๋าเดินทางก็สามารถ พับเบาะเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้นะครับมีถาดธงถาดท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับ สามารถวางของได้ครับ นี่ตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิมเลยนะตะเข็บเดิม น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับตะเข็บเดิมเลยนะนี่ตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมไม่มีโดนมานะครับคันนี้นะครับไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับสำหรับขวัญใจ Suzuki Swift นะครับผมเข้ามาแล้วรีบจัดนะครับผมมีคันเดียวไปไวแน่นอนครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับออกรถฟรีดาวน์วันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแปดสิบสี่งวดนะฮะสนใจทักปรึกษาผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้ครับนะฮะตรงนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวมีการเก็บงานเพิ่มเติมนะเนี่ยคือเขาจะเขียนไว้เนี่ยมันจะมีรอยตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีขัดสีตรงนี้จะเน้นขัดสีมากกว่านะตรงไหนก็จะพยายามรักษาสีเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยคือสภาพดีมากโครงสร้างภายในดีมากเครื่องยนต์ดีมากนะครับ นะฮะซอกเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุมาครับ นะฮะอันนี้คือรถเดิมๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะถ่ายให้ดูแบบสภาพแบบจริงใจตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับ กุญแจ Smart Entry ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารครับ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเรียบร้อยดีครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยงาม ตัวรถก็ไม่โทรมไม่ช้ำครับ ตามซอกนะฮะน็อตไม่ขยับครับนะฮะแห้งๆสวยๆเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนการชนจากด้านข้างหรือว่าการซ่อมประตูมานะครับ ซอกฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับหัวน็อตยังคมยังสวยเลย นะฮะก็ถ่ายให้ดูแบบสภาพดิบๆให้เห็นฝุ่นกันแบบนี้เลยนะครับผม นะเป็นรีวิวที่จริงใจนะฮะต้องบอกว่าเป็นรีวิวที่จริงใจแน่นอนครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับผม เข้ามาดูรถเข้ามาลองขับได้ครับ เดี๋ยวที่เหลือมีการปรับสภาพเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องช่วงลงช่วงล่างนะก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะครับนะฮะปรับสภาพให้พร้อมใช้เอาเป็นว่าไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยครับสำหรับคันนี้ มาเข้ามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน จุดเด่นคือประหยัดน้ำมันมากครับ ค่าดูแลก็ไม่แพงนะอะไหล่หาง่ายด้วยเครื่องแห้งเดิมครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับผมนะฮะนะครับเหมาะกับคนที่อยากได้รถแบบว่าใช้งานยาวๆ ไม่ต้องจุกจิกอะไรเลยนะครับผม นะครับดูสภาพห้องเครื่องพวกซีล ตัวหัวโช้คเดิมโรงงานครับนะฮะฟอนต์เดิมโรงงานตัวเลขเครื่องต่างชัดเจนแบบนี้น็อตฝากระโปรงก็ไม่มีการแกะไม่มีการถูกขยับหรือว่านำซ่อมนะครับแผ่นกันความร้อนมีให้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวคานหม้อน้ำนะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยการกระแทกหรือว่ารอยคดงอแต่อย่างใดมานะครับยังตรงยังสวยแบบนี้อยู่เลยนะครับผมนะฮะ ผมจะสรุปสั้นๆให้ได้ฟังกันนะครับว่าจุดเด่นคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง GL ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะครับได้ไมล์แค่ สี่หมื่น ครับผมรถบ้านมือเดียว สภาพเดิมเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าปรับสภาพเลยนะครับผมราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันหนึ่งร้อย บาทครับจุดเด่นจริงๆก็คือ ปีใหม่ไมล์น้อยขับสนุกประหยัดดูแลง่ายครับผมเหมาะกับคนที่ทำงานในเมืองนะครับผมคนที่หารถคันแรกนะฮะบ้านที่อยากได้รถเล็กไว้ใช้งานอีกคันนะครับถ้าคุณอยากได้รถที่ขับง่ายใช้สบายค่าใช้จ่ายไม่บานนะครับผม Swift คันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับคันนี้ผมบอกตรงๆว่ามาแค่คันเดียวนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้าสนใจแนะนำปรึกษาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิป โทรมาได้แอดไลน์มาได้นะครับผมมาคุยกันก่อนนะครับผมผมช่วยประเมินเรื่องไฟแนนซ์วางแผนให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ